สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านอองรีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วพบกับทางด้านเพชรธงชัยเกียรตินครชนต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาพบกับทางด้านกุมารทองสอพงษ์อมรต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านแสนไกลโรงเรียนภูวิทยาพบกับทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ดพบกับทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านอองรีราชวินิตบางแก้วพบกับทางด้านเพชรธงชัยเกียรตินครชนต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ ฝ่ายแดงเป็นทางด้านอองรีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วอายุสิบแปดปีเป็นมวยมาจากอำเภอปากโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย โรงเรียนราชวินิตบางแก้วทางด้านอองรีนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกอ่อนรุนแรงแข้งหน้าใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกดีปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกสามทางด้านภูมิทักษ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าศึกเชฟบุญธรรมแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนยกที่หนึ่งทางด้านทรงปืนจิตสรยาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเงินเป็นทางด้านเพชรธงชัยเกียรตินครชนหรือชื่อเก่าคือธงชัยทอพานสี่เก้าเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หนักแรงเตะหนักต่อยแรงมาซออ่อยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตใจมั่นคง ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านคมเพชรวอสุขสันต์ที่เวทีมวยตะวันนา มวยคู่นี้นับส่วนตัวเลือกชอบเลือกชอบนะครับไปที่นักชกฝ่ายแดงนะครับชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฝ่ายอย่างด้านอองรีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วดูว่าต้นๆเนี่ยรูปเกมน่าจะออกมาสนุกน่าจะแลกอาวุธกันสนุกครับต่างฝ่ายต่างเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ ใครพลาดโดนใครเนี่ยมีสิทธิ์ถูกนับถูกน็อกกันทั้งคู่แต่ไปปลายดูว่าทางด้านการรืน ทางด้านอองรีครับชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฝ่าการยืนรับไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าบทเบียดไปแล้วนะครับการยืนไปปลายไปปลายเนี่ยดูดีฝ่าเจ้าชนะคะแนนทางด้านเพชรธงชัยเกียรตินครชนเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาพบกับทางด้านกุมารทองสอพงษ์อมรต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านแสนเก่ง โรงเรียนผู้วิทยาหรือด้านแสนเก่งเดชเพชรสีทองเป็นคู่แฝดกับทางด้านแสนไกลนะครับอายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองทางด้านแสนเก่งนะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธได้ออกได้หลากหลายรวดเร็วหมัดศอกอ่อนรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีลูกถีบลูกเขี่ยขาหน้าเรียมหักเรียมเททำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะปลายมั่นคงหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านซ้ายนครนายกหนุ่มสารยาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านกุมารทองสอพงษ์อมรที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเงินทางด้านกุมารทองสอพงษ์อมรอายุแปดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรทางด้านกุมารทองนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมมีต่อยหน้าต่อยท้องอัปคัดซ้ายคัดขวาเตะขาฟันศอกอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามทางด้านฉมวกเพชรกอบางบัวทองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องจังหวะฝีมือครบเครื่องเตรียมตัวดีนะครับอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วนอกได้ในดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแล้วก็เคยพลิกชนะมาแล้วนะครับไฟล่าสุดที่เจอกันกนักชงด้านฝ่ายแดงแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยา ถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นพี่อาวุธมวย อายุมวยมากฝ่าอายุจริงเยอะฝ่านะประเภทมวยไฟเตอร์ต้นๆในจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับแล้วก็เสียเปรียบความเป็นมวยเนี่ยดูเป็นรองอาวุธก็ดูว่าออกช้าฝ่ากันนักชกด้านฝ่ายเงินกุมารทองสอพงษ์อมร ก่อนที่ผมจะสรุปการครบจำจะเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เจอกันมาในไฟล์ล่าสุดของคู่นะครับวันนั้นต่อยกันในรายการศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับเป็นทางด้านกุมารทองเนี่ยขึ้นมาจะเป็นต่อนะครับแต่ไปปลายเนี่ย สู้จังหวะฝีมือของและความเป็นมวยด้านแสนเก่งไม่ได้นะครับพลิกแพ้คะแนนไปนะครับก็เป็นทางด้านแสนเก่งเนี่ยเอาชนะคะแนนทางด้านกุมารทองมาไฟทั้งคู่ที่เจอกันล่าสุดนะครับ ส่วนตัวมวยคู่นี้นะผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านมวยอาวุธหนักแรงอย่างทางด้านกุมารทองก่อนครับดูว่าต้นๆอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกรับเต็มก่อนได้มีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนครับเกมไปปลายเนี่ยปะทะกันแล้วนะครับดูว่าทางด้านกุมารทองนะครับขอให้เดินให้ติดตัวเน้นปั้มวงในนะครับถึงตัวตลอด บทเบียดไปแล้วดูว่าลูกอึดลูกทนการยืนรับไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าน่าจะแก้มือได้จะเอาชนะคะแนนทางด้านแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามการสดคู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านแสนไกลโรงเรียนผู้วิทยาพบกับทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านแสนไกลโรงเรียนผู้วิทยาด้านแสนไกลหมอบอมเถินลำปางหรือด้านเดชแสนไกลเดชเพชรเศษ ทางด้านแสนไกลเดชเพชรสีทองเป็นคู่แฝดกับทางด้านแสนเก่งครับอายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองทางด้านแสนไกลนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยฝามาซออ่อยดีแข้งหน้าใช้ดีเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงซอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้น็อก สองไฟล่าสุดครับก็มีแพ้น็อกยกสามทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านเหินออโต้อาวันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรอายุสิบเจ็ดปีเป็นมวยมาจากอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรทางด้านเดชพานุนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงแทงเจ็บแทงลึกบูสู้ดี อาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้นะครับเดินเปิดเกมมีเตะขวาต่อยฝานำและฟ้าคอตีเข่า เข่าในเนี่ยเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกหนึ่งทางด้านธนูพิษสิทธิยอดธนูที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านเทพมังกรชาญชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องจังหวะเตะตั้งขวางคาทำได้ดีเรียมตัวดีนะครับมาซออ่อนรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับและเวทน้ำหนักพื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นมวยที่การยืนและไปปลายก็ไม่ค่อยมั่นคงนะครับกระนักชงด้านฝ่ายแดงแสนไกลโรงเรียนผู้วิทยา ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่างสูงรอยไฟเห็นเลยครับบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข่าในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนรับไปปลายมั่นคงกระนักชงด้านฝ่ายเงินเดชพานุสอพงษ์อมร ส่วนตัวนะครับสมาชิกคู่นี้ผมเลือกชอบไปทางด้านมวยที่รูปร่างสูงรอยไปเห็นเลยครับอย่างทางด้านเดชพานุ สอพงษ์อมรครับดูว่าต้นๆเนี่ยถ้าสมาชิกชอบทางด้านเดชพานุเหมือนผมนะครับไม่ต้องรีบเข้านะครับใจเย็นนะครับดูว่าทางด้านเดชพานุเนี่ยโดนอาวุธหนักๆแรงๆครับทนได้ก่อนนะครับโดนหมัดไม่ออกอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งนะครับไปปลายนะเกมเริ่มประทานครับขอให้เดินให้ต่อยถูกวิธีเน้นปั้มวงในเดินให้ถึงตัวตลอดนะครับเดินแทงขวางแทงเดินบดเดินเบียดกันไปแล้วนะครับดูว่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงรอยไฟเห็นเลยนะครับการยืนแล้วไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่า เดินแทงขวางแทงบดเบียดแล้วนะครับเจ้าชนะคะแนนทางด้านแสนไกลโรงเรียนผู้วิทยาเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นการโพสต์ร่างทางด้านศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ดโพสทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ดหรือทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์หรือทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ทางด้านศักดิ์เล็กนะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนอาวุธวงนอกเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงมาซออ่อนรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงครับ เดินเปิดเกมตลอดห้ายกเป็นมวยที่ข้อแขนแข็งมีลูกยัดไส้และลูกเด้งตีแรงๆจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดี หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกสองทางด้านตีใหญ่พีเคแสนชัย มวยไทยยิมศึก วันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ ส่วนฝ่ายเงินเป็นทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าทางด้านราชศักดิ์ศักดิ์ชัยโชติอายุยี่สิบห้าปีเป็นมวยมาจากจังหวัดลำปางสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าทางด้านราชศักดิ์นะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกอ่อยรุนแรงครับเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำและคว้าคอตีเข่าเข่าในเนี่ยเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้น็อกยกสี่ทางด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านปานมังคลพักยกทีเอสที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องอาวุธออกได้หนักด่วนรุนแรงทุกลูกครับหมัดศอกอ่อนรุนแรงทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายครับเข้าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงบอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีการยืนรับไปปลายมั่นคงแต่ช่วงหลังเนี่ยการผ่านมวยเบอร์มวยเนี่ยดูดีฝ่าครับกนักชกด้านฝ่ายแดงศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ด ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่รูปร่างสูงรอยฝ่าเวทน้ำหนักที่ชกชกอยู่เวทใหญ่ฝ่าประเภทมวยบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนเลยปลายมั่นคงกนักชกด้านฝ่ายเงินราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้า สรุปการขอวิจารณ์ครับ คู่ที่สี่คู่เอกเนี่ยส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องครับอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับอย่างทางด้าน ศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ดครับดูว่าต้นๆในจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้อาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายออกได้หนักแรงกว่านะครับไปปลายเกมเริ่มมาท้าวงในเนี่ยเข่าวงในเนี่ยบทเบียดไปแล้วดูว่าทางด้านศักดิ์เล็กเนี่ยลูกแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยมีมากกว่านะครับลูกอึดลูกทนการยืนเลยปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าสรุปโดยรวมเนี่ยดูดีฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าเป็นแบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังครับ คู่หนึ่งการสดผมชอบทางด้านอองรีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับชอบที่ว่าชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฝ่าเจ้าชนะเพชรธงชัยเกียรตินครชนเป็นแบบสนุก คู่ที่สองการสดผมชอบไปทางด้านกุมารทองสอพงอมรดูว่าต้นๆเนี่ยอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงครับรุนนับรุนน็อกก่อนได้ครับเจ้าชนะแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาเป็นแบบสนุก คู่ที่สามการสดผมชอบไปทางด้านเดชพานุสอพงอมรดูว่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงร้อยไปเห็นเลยนะไปปลายเนี่ย การยืนระยะมั่นคงฝ่าครับต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายดูดีฝ่าเจ้าชนะแสนไก่โรงเรียนผู้วิทยาเป็นแบบสนุกคู่ที่สี่การสดนะครับคู่เอกเนี่ยผมชอบเป็นทางด้านศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับดูว่าอาวุธออกได้หนักแรงฝ่าทรงมวยทางมวยต้นๆเนี่ยดูได้เปรียบเห็นเลยนะไปปลายไม่ยุบไม่ย่นดูดีฝ่าเจ้าชนะราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าเป็นแบบสนุกผมชอบด้านศักดิ์เล็กพักยกเจ็ดเจ็ดเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่งการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมนะครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนให้ได้สองข้างก่อนกระมานชูมืออย่าโลภอย่าประมาทแล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ